พอพูดถึงซันคอนัว โอ้โห ภาพที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือนกแก้วสีรุ้งที่สดใสมากๆ เหมือนเอาสีของพระอาทิตย์มาทาไว้บนตัวเลยใช่ไหมครับ ใครเห็นก็ต้องแบบว้าว แล้วก็ตกหลุมรักทันที แต่ว่านะ เบื้องหลังความสวยงามจับใจนั่นน่ะ มันมีความจริงจังบางอย่างซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า นกแก้วแสนสวยตัวนี้เนี่ย คือเพื่อนคู่ใจที่ใช่สำหรับทุกคนจริง ๆ หรือเปล่า
นี่แหละครับคือคำถามสำคัญเลยที่จะเป็นแกนหลักของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือการจะรับผิดชอบชีวิตใครสักคน หรือสักตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เสมอเลยนะ และยิ่งสำหรับซันคนัวแล้วเนี่ยการตัดสินใจนั้นต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆเลยแหละครับ เอาล่ะ เพื่อที่จะเข้าใจเขาแบบจริง ๆ จังๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย ก็คือไอ้เจ้าแสงสว่างอันเจิดจ้าที่ทำให้ทุกคนต้องเหลียวมองนั่นแหละ
อะไรกันนะ ที่ทำให้ซันโคนัวสามารถขโมยหัวใจของผู้คนไปได้มากมายขนาดนี้ แล้วอะไรที่ทำให้พวกเขาพิเศษกว่านกแก้วชนิดอื่น ๆ เรามาดูกัน
โอเค มาเจาะลึกกันเลยครับว่าข้อดีที่ทำให้หลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะมีซันคอนัวเป็นสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คุณสมบัติเด่นๆของซันคอนัวมีเยอะมากเลยครับ อย่างแรกเลยนะ เรื่องสีสันนี่ต้องไม่พูดถึงเลย สวยสดใสจนเรียกว่าเป็นสีสันบำบัดใจได้เลยล่ะ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนหลงรักหัวปักหัวปำเลยก็คือความขี้อ้อนนี่แหละครับ คือเขาจะผูกพันกับเจ้าของมากๆ จนได้ฉายาว่าเป็นหมามีปีกเลยนะ เพราะทั้งฉลาดฝึกง่ายขี้เล่น เป็นเหมือนตัวตลกประจำบ้านที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้เราได้ตลอดเวลาจริงๆ
แหมฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละในทุกๆ ข้อดีมันก็มักจะมีอีกด้านหนึ่งของเหรียญซ่อนอยู่เสมอ ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูความท้าทายที่แท้จริงของการเลี้ยงซันคูนัวกันบ้าง นี่คือข้อมูลสำคัญมากๆ ที่คนที่สนใจเนี่ยต้องพิจารณาอย่างจริงจังเลยนะ
120 เดซิเบล ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ คือระดับความดังของเสียงร้องของซันโคโนเนี่ย เทียบเท่าได้กับเสียงเครื่องบินเจ็ตเลยนะ เป็นเสียงแหลมที่ทรงพลังแล้วก็ไปได้ไกลมากจริง
และนอกจากเรื่องเสียงดังสุดๆเนี่ยนะ มันยังมีเรื่องอื่นๆอีกครับ พวกเขาคือนักทำลายล้างตัวยงเลย จะงอยปากเขาแข็งแรงมาก สามารถแทะทุกอย่างที่ขวางหน้าได้หมด แล้วก็เรื่องการขับถ่าย คือระบบเผาผลาญเขาเร็วมาก หมายความว่าเขาจะอึบ่อยมาก ทุกๆ 15-20 นาทีเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเขาต้องการเวลาจากเรามากๆ ถ้าปล่อยให้เหงาเนี่ยอาจจะเครียดจนถึงขั้นทำร้ายตัวเองได้เลยนะครับ
เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นไปอีกนะครับ เราลองมาดูเป็นตารางเปรียบเทียบคะแนนในแต่ละด้านกันดีกว่า ดูตารางนี้ก็จะเห็นเลยว่า โอ้โห
เรื่องความสวยงามกับความขี้อ้อนเนี่ยเอาไปเลยครับ 5 ดาวเต็มแบบไม่ต้องสงสัย แต่พอมาดูช่องความเงียบ 1 ดาวถ้วนครับ คือเรียกว่าสอบตกแบบไม่ต้องสืบเลย เสียงดังมากๆ ส่วนเรื่องพื้นที่กับค่าใช้จ่ายก็อยู่กลางๆนะครับ ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ต้องเตรียมความพร้อมไว้เหมือนกัน หลังจากที่เราได้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของนกไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาหันกลับมาถามตัวเองแล้วล่ะครับว่าไลฟ์สไตล์และก็สภาพแวดล้อมของเราเนี่ย มันเอื้ออำนวยต่อนกแก้วชนิดนี้หรือเปล่า คำถามข้อแรกและสำคัญที่สุดเลย ไม่ใช่แค่ความอดทนของเราคนเดียวนะ แต่รวมถึงคนรอบข้างด้วย นี่คือปัจจัยที่จะตัดสินได้เลยว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซันคอนัวเป็นสัตว์สังคมสูงมากนะครับ พวกเขาต้องการการมีปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างสม่ำเสมอ การขาดเวลาเอาใจใส่เนี่ยอาจจะส่งผลเสียร้ายแรงต่อสุขภาพจิตของเขาได้เลย อันนี้คือบททดสอบความอดทนของจริงเลย ไม่ใช่แค่เสียงร้องนะ แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมตามธรรมชาติอย่างการงับ เวลาที่เขารู้สึกหงุดหงิดหรือตกใจด้วย แน่นอนครับว่าการเลี้ยงสัตว์มาพร้อมกับความรับผิดชอบทางการเงินเสมอ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้จบแค่วันแรกนะ แต่มันยังมีค่าอาหารคุณภาพสูง ของเล่น แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะสูงกว่าที่คาดคิดไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับ หลังจากที่เราพิจารณากันมาทุกแง่ทุกมุมแล้วเนี่ย การตัดสินใจทั้งหมดสามารถสรุปลงมาได้ที่ประเด็นสำคัญเพียงข้อเดียวเท่านั้นจริง ๆ และนี่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ถ้าหากเสียงดังมหาศาลไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้เลี้ยง และสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้วแล้วก็ซันคอนัวก็พร้อมที่จะมอบความรักความสุข และความผูกพันในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตให้เลยทีเดียว คำถามสุดท้ายจึงวนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับว่าความพร้อมในการรับมือกับเสียงของพวกเขานั้น มีอยู่จริงหรือเปล่า